โอ้ยลำไยจุกๆเลยวันนี้วันสุดท้ายนะคะ น้ำลำไยนะคะ โอ้30 บาทนะคะเนี่ยจุกๆดูน้ำลำไยนะคะให้ลำไยแบบจุกๆเลยแก้ว30 บาทเอง จุกของจริงขอบคุณค่ะ วันนี้วันสุดท้ายนะคะยังไงรีบมานะคะดูลำไยจุกไม่จุกเดี๋ยวเรามาชิมให้ดูนะนี่นะคะตอนนี้อยู่ที่ร้านลำไยสดนะคะ30 บาทแก้วนี้จุกมาก ใครยังไม่ได้มาบอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ ไป วันนี้ยังไงชาวสุรินทร์อย่าลืมมาอาหารสี่ภาคกันนะคะอย่าลืมแวะร้านลำไยนะคะอร่อยจริง จุกจุกวันนี้เรามาชิมอาหารเกาหลีกันนะคะ
หรือท่านสนใจเป็นแฟรนไชส์ก็ติดต่อหรือสอบถามได้ที่คุณหนุ่มนะครับโทร
นี่คืออะไร มันเป็นยังไง
0987613202 0987613202 ครับ มีจำหน่ายพร้อมกันแล้วทั่วประเทศนะครับโปรดระวังของปลอมลอกเลียนแบบนะครับ สีสันอาจจะเหมือนกันแต่รสชาติและความอร่อยต่างกันครับ
ไม่ต้องไปถึงเกาหลีเนาะ โอ้ยแม่ค้าใจดีมากเลยร้านนี้ ให้ชิมด้วยนะคะเซ็กค่ะเอาขอชิมเข้าไปขอชิมนะ อ่ะพี่ขออีกลูกหนึ่งได้ไหม ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมร้านนี้นะคะก็ขอบคุณ KFC KFC เมื่อกี้ FC บอกว่าจะเลี้ยงกาแฟหนึ่งแก้วตอนนี้ เลี้ยงแล้วนะคะ โกโก้เข้มข้นแก้วละ100อีก400เก็บไว้กินข้าว <laughs> ก็ ขอบคุณนะคะ FC ติดต่อมาเมื่อกี้บอกว่าถูก22นะคะบอกว่าเลี้ยงกาแฟ นี่เลขทะเบียนรถเขานะคะ1179รวยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไหนชิมโกโก้อะไรนะโกโก้อะไรนะ
คาราเมลแมคคิอาโต้ค่ะ
ค่ะแก้วละ100ขอบคุณ FC นะคะ
คนละราคา
มาซื้อจริงมาซื้อจริงถูกด้วยไม่ต้องไปสตาร์บัคนะคะนี่แหละ
ลองชิมนะคะ
ลองชิมนะคะนี่ อาหารสี่ภาคพี่มาจากไหนคะเนี่ย
โคราชค่ะ
เอาโคราชของจริงเลยใช่ไหมพี่ โอ้โหเห็นป้ายด้วยงวดนี้แหละ
รถจะจอดประจำอยู่ที่โคราชกับขอนแก่นแต่ว่าคันนี้จะออกอีเวนต์แต่ละจังหวัด
ค่ะ ค่ะโอ้วันนี้เราชิมของโคราชเลยนะคะ
นะครับอย่าไปเพิ่มไปเร่งนะครับในส่วนของ
นี่นะคะ
ระบบ
นี่นะคะร้านนี้นะคะ แก้วละ100 บาทอร่อยมาก